ซึ่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะจับกุมนายสาธิตนะคะ เพื่อผลักดันให้ออกนอกราชอาณาจักร ทันทีหลังจากคณะกรรมการพิจารณาตรวจคนเข้าเมืองนั้น มีมติให้เพิกถอนใบสำคัญถิ่นที่อยู่ ซึ่งจะทำให้นายสาธิตนั้นจะต้องถูกขึ้นบัญชีดำและไม่สามารถกลับเข้าประเทศไทยได้อีก ติดตามกันต่อสำหรับขั้นตอนการเนรเทศนายสาธิตจากรายงานของคุณสิริพร ปาลกวงศ์ ณ อยุธยาค่ะ
จากเหตุการณ์ที่นายสาธิตเซกัลนักธุรกิจสัญชาติอินเดียและเป็นแกนนำกลุ่มกปปส.ขึ้นเวทีอภิปรายและแสดงความคิดเห็นทางการเมืองรวมถึงนำมวลชนบุกยึดสถานที่ราชการถึง 5 แห่งเป็นหลักฐานสำคัญที่คณะกรรมการพิจารณาคนเข้าเมืองมีมติเห็นว่าพฤติกรรมทั้งหมดเป็นการกระทำผิดตามพรบคนเข้าเมือง 2522 ที่ระบุว่าห้ามบุคคลต่างด้าวกระทำตัวที่เป็นภัยต่อสังคมหรือจะก่อเหตุร้ายให้เกิดอันตรายต่อความสงบสุขหรือความปลอดภัยของประชาชนหรือความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร โดยร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยซึ่งได้รับอำนาจให้ดำเนินการแทนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามคำสั่งฉบับนี้เนื่องจากอยู่ระหว่างการประกาศใช้พระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินได้ลงนามคำสั่งเห็นชอบตามคณะกรรมการพิจารณาคนเข้าเมืองให้ผลักดันนายสาธิตออกนอกราชอาณาจักรแล้วและได้ส่งหนังสือกลับไปที่คณะกรรมการเพื่อส่งต่อให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองดำเนินการผลักดันนายสาธิตได้ในทันที ขั้นตอนหลังจากนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะทำหนังสือแจ้งให้นายสาธิตรับทราบด้วยการส่งไปรษณีย์ไปยังที่อยู่ปัจจุบันและที่บ้านพักตามที่นายสาธิตได้แจ้งไว้ว่าเป็นถิ่นที่อยู่ซึ่งนายสาธิตเมื่อรับทราบแล้วจะต้องเดินทางออกนอกราชอาณาจักรทันทีทั้งการถูกจับกุมและผลักดันออกเหมือนชาวต่างด้าวหลบหนีเข้าประเทศหรือการขอเดินทางออกด้วยตนเองซึ่งจะแตกต่างจากการถูกเนรเทศเนื่องจากผู้ถูกเนรเทศจะมีกำหนดระยะเวลาที่ต้องพ้นจากราชอาณาจักรชัดเจนสามารถขออนุญาตกลับเข้ามาในราชอาณาจักรได้หากพ้นกำหนดเวลาแต่การถูกผลักดันออกนอกประเทศตามพรบคนเข้าเมือง 2522 นอกจากจะต้องออกนอกประเทศโดยไม่มีกำหนดเวลาและถูกขึ้นบัญชีดำแล้วยังไม่สามารถกลับเข้ามาในราชอาณาจักรได้ยกเว้นจะมีการทำเรื่องขออนุญาตซึ่งอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจะพิจารณาว่าเห็นสมควรให้กลับเข้ามาในราชอาณาจักรได้หรือไม่ล่าสุดนายสาธิตได้มอบหมายให้ตัวแทนยื่นฎีกาโดยให้เหตุผลว่ากระทรวงมหาดไทยไม่เคยเรียกไปชี้แจงในเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยอมรับว่าเป็นสิทธิ์ที่นายสาธิตจะกระทำได้แต่การอุทธรณ์จะทำให้นายสาธิตได้รับการลดหย่อนโทษหรือไม่คณะกรรมการจะพิจารณาถึงเหตุและความผิดที่เกิดขึ้นเป็นปัจจัยสำคัญในการพิจารณาเพราะความผิดที่เกิดขึ้นอยู่ใน 11 ข้อตามพรบคนเข้าเมือง 2522 ที่ห้ามมิให้บุคคลต่างด้าวกระทำเช่นค้ามนุษย์ ค้ายาเสพติด ที่จะต้องถูกผลักดันให้ออกนอกประเทศเช่นกัน